ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน สวัสดีค่ะพระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่25บันทึกว่าเพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มและอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารมิใช่หรือและร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มมิใช่หรือข้อคิดจากพระวจนะนะคะเห็นคุณค่าของชีวิตค่ะประการที่1ผู้อารักขาชีวิตที่ดีจะต้องเป็นผู้ที่เห็นคุณค่าของชีวิตแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ตระหนักว่าชีวิตน่ะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดประการที่2อย่ามัวไปวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการกินการดื่มอาหารหรือว่าเครื่องนุ่งห่มเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นเพียงแค่ปัจจัยรองสิ่งเหล่านั้นน่ะสำคัญก็จริงแต่มันสำคัญน้อยกว่าชีวิตของท่านนะคะในประการที่3ผู้อารักขาชีวิตที่ดีจะเป็นคนที่เร่งสร้างชีวิตพัฒนาชีวิตของตนให้กลายเป็นขุมทรัพย์เคลื่อนที่ชีวิตของเราคือทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดแล้วถ้าเราสร้างชีวิตของเราให้ดีไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครชีวิตของเราจะไม่มีวันขาดแคลนแล้วก็จะไม่มีวันขัดสนนะคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการสื่อสารให้เรารับทราบเราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลายเห็นคุณค่าและก็ความสำคัญของชีวิตเพราะชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้เราได้เห็นคุณค่าและเร่งในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาคุณค่าชีวิตของเราเพื่อว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเราจะทำอะไรชีวิตของเราจะเป็นพระพรเราจะไม่ขาดแคลนเราจะไม่ขัดสนเลยขอพระองค์ได้ทรงอวยพรเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณที่ประชากรของพระเจ้าจะเห็นความสำคัญของชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าเราจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ